กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่พี่ฟูอีกแล้ว และวันนี้ก็อยู่กันในเกมสามก๊กลุยเลย เห็นโฆษณาเยอะช่วงนี้ทั้งใน Facebook ใน YouTube และนู่นนี่นั่น โอ้โห เยอะแยะไปหมด มาวันนี้แหละไม่พลาดที่เราจะมาลองเล่นกันว่ามันดีสนุกอย่างที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่า เพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยนะครับ ก็นี่เลยครับสามก๊กลุยโลด เราลองไปต่อสู้ฮะ ก็ถือว่าเล่นได้เพลินๆนะ เกมนี้นะครับ พี่มองว่ามันเล่นได้เพลินๆนะเกมนี้มันมีโฆษณาไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีโฆษณาเปล่าเกมนี้ นี่เลย นี่เลยโอ้โห ออกมาลุติยู โอ้โคตรเอาฮะ โอ้มันโผล่มาแป๊บๆนี่หว่าโอ้นี่ไงโอ้โห โอ้โห เอานี่มาเลยโลกโอ้โห ว้าว นี่เลยนี่เลยกงจักรนารายณ์กงจักรนารายณ์ขั้นสุดครับขั้นสุดครับน้อง ขอให้ได้อันดีๆเชีย ว้าว holy shit โอ้โห โอ้โห หัวดาหน้ากันเข้ามา ไอ้พวกทรยศฉันไม่คิดว่าเกมนี้มันจะสนุก แต่ฉันก็ได้ลองโหลดมาเล่นทุกคนอย่าลืมลองโหลดมาเล่นดูนะโอ้โหอันนี้เล่นเอาความสะใจนะใช้ได้ เพิ่มระยะของ skill มา โอ้โหเรามันเก่งเกิน นี่ไงโอ้โห ดูดิ กอทองโว้ เชี่ย เอาเว้ย พูดมาช่วย เชี่ย โลทองโลทองนี่เลย นี่เลยโบบะ เชี่ยเชี่ย ไบโพล่าฟิวชั่นฟิวชั่นเชี่ย น้องพูดเรารวมร่างกันแล้วทุกคนโอ้โห น้องพูดเรารวมร่างกันแล้วเราแข็งแกร่งขึ้น เยอะๆ เยอะ ไอพวกถือโล่โอ้โคตรเยอะเหี้ย โคตรเยอะเอาปั่นไป พลใหญ่ขึ้นสนามเหรอ ไหนนายพลใหญ่ อยากจะรู้จริงๆว่าแกน่าจะสู้ฉันได้หรือเปล่าวะโอ้ตายโอ้โหนายพลกากจังอะ ฮะ เฮ้ยอันนี้คือจบด่านแล้วเหรอเชี่ย เอาละครับก็ถึงเวลาสมควรแล้วเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินๆถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่นก็โหลดมาได้ถือว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียวเชียวเอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับไป